50เลย
ซีซั่นที่แล้วเรายังได้เป็นบ่อยนะ
อืม
เหมือนเจอบอทบ่อยอะ ซีซั่นเนี้ยไม่ค่อยเจออะ แสดงว่าคนชอบกันซีซั่นเนี้ย อีเวนต์เนี้ย
อืม โอเคเข้าละเขียนซองเรียบร้อยแล้ว อืม
จะซ้ำมันยังไงวะ ออกไปข้างนอกไป จะโดนไหม
เอ้ย9 คนเองเหรอนึกว่าจะเยอะ อ๋อ
ตัวบนเรือตายยัง
อ่า ไม่ตายนะเดี๋ยวฝั่งนี้
โอเคโอเค 50
เออโอเค หมดหมด
แค่น็อกนะ ใช่
แค่นอกเหรอก็ขึ้นสองคน
มันน็อกอยู่ข้างนอกนี่ไง
อ๋อไม่ใช่เว้ย
Marked a vehicle.
มีคนขับรถมา
ทิศทาง
นี่เลยอยู่ตรงอ้วนเลย สองตัว
โอเคครับ
น็อกหนึ่ง
ใช่ใช่ หมด ตายตายตาย เออ
อยู่ข้างบนช้างก็เจ็บว่ะ
อยู่ตรงนี้ มีคนอยู่ตรงนี้กัน เห็นปะสองคน
Marked a location.
มันเห็นเราแล้ว ไม่ไอตัวที่วิ่งออกมาคิดอะไรอยู่
ตายตายตาย
ไอตัวนั้นอยู่ไหน บอดด้วยวะ
โอเค
ไม่หลบเลย
วะ
ล่างไหน
ฝั่งนั้นอะฝั่งนั้นอะฝั่งเนี้ย
Marked a location.
ขี่ขึ้นมาอยู่แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
เอาจิบหาย มีคนยิงกูแล้ว
เออ
ขึ้นมาขึ้นมา
โอเคโอเค ไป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 
จะระเบิด ลงลงเหอะลงเหอะ
ได้อยู่ โอเคโอเคไปไปไป
ยิงมาเลย
อือหือโล่งจัด
Help!
โอ้ โล่งเกิน อืม มันต้องเวิร์นต้องเขา เออมุมนี้ได้เหมือนกัน อยู่ในบ้านเหมือนเดิม เออ นี่คนมีด้านซ้ายเออด้านขวา แต่ก็ยิงยากอะนะ
ไอ้นั่นที่มันยิงอ้วนนั่นแหละไอ้ตัวนั้นน่ะ
ไม่เคย
ต้องไปวะ
อืม
กูก็ยิงให้ลั่นอีก
อืม ประเด็นแม่งวงแรงนะ สวย
เลย
อืมเปล่า นี่น่าจะไม่เป็นว่ะ
อะไร
We are number one.
เฮ้ยกดไม่ได้
เพลงมันพร้อมกันแล้วอะ